ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Last Island of Survival ทุกคนด้วยนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมาลง ต้นเซิร์ฟมาตรฐานนะทุกคน แต่ว่าผมจะไม่ได้มาลงคนเดียวนะ ผมมาลงกับ <coughs> แคนน้องนักบุญอะน้องๆนักบุญ อีกช่องหนึ่งนะทุกคน ก็มาลงเล่นกับน้องๆเขาอะไรประมาณเนี้ย มาแล้ววะ ทีเผลอทีเผลอทีเผลอ นี่ ไม่รอหรอกรออยู่นานแล้ว คือตอนนี้ก็เพิ่งลงแล้วคนยังไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวต้องหาปืนก่อนตอนเนี้ยผมยังไม่มีปืนกลยังไม่มีกลเบาเลย ก็คือเพิ่งลงอะแหละ ก็เดี๋ยวไปรวมกับน้องๆเขาอะนะ หลักๆผมก็คงจะหาแต่พวก ปืนเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆทุกคนมายิงคนต้นเซิร์ฟอะแหละพูดง่ายๆเลย นี่ทุกคนตอนนี้ผมฟาร์มอะไรมามันมีคนขายปืนอยู่ผมก็เลยรีบมาซื้อก่อนนะขี้เกียจหาหายากอะ มีคนขายผมก็รีบซื้อนะรักไก่ ไปแล้วจ้า เดี๋ยวรีบไปรวมกับน้องเขาก่อนเลยนะจะได้เอาปืนไปเรียนแล้วก็ทำ ไม่งั้นหายากปืนนะทุกคนกว่าจะหาได้นะต้องเอามาต่อยอดเอา ไม่งั้นก็ต้องไปหาจากบอทเอา shotgun มายิงคนอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมได้ละเดี๋ยวรีบกลับบ้านก่อน มีอยู่21นัดเนี่ยตอนเนี้ย กับปืนกึ่งอีก8นัดนะ ทุกคน คือผมยังไม่ทันจะ ขึ้นบ้านเลยเว้ยเจอคน นี่น้องโดนแล้วอะ คือปืนยังไปไม่ถึงฝั่งเลยอะ ผมไม่อยากไปแลกกับเขานะเพราะว่าลูกปืนผมมีแค่เนี้ยมีแค่21นัดเองอะทุกคน กลัวว่าแบบ ยิงเขาไม่ตายแล้วจบเลยนะ ต้องเอาชัวร์ๆว่ะ แป๊บนึงแป๊บนึง มาแล้วมาแล้วเหมือนเขาจะไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงนี้นะ นั่นไง มีตัดไม้ โอ้โหซ้ำน้องด้วย ดูมัน มาละ
Surprise, motherfucker.
นี่เรายัดหน้าไปเลย อย่างงี้ตายแน่นอน <laughs> โอเคได้ปืนอีกกระบอกละ ต่อยอดได้หน่อยนะ โอเคมีลูกปืนแล้วทุกคน เอาเกาะเอาอะไรให้น้องก่อนนะ น้องช่วยยิง ไป คือบ้านเราอยู่ตรงนั้นเองนะแต่ว่ามันยังไม่แน่นหนาพอไงเมื่อกี้ผมยังไม่ทันเข้าบ้านเลย ไอ้พวกนี้เขามาเยี่ยมก่อนแล้วเอา เนี่ยยังมีอีกนะยังไม่หมดนะทุกคน ผมว่าเดี๋ยวต้องเอาปืนเอากันบอลไปเก็บสำรองไว้ก่อนกระบอกหนึ่งดีกว่าวะกันเหนียวเดี๋ยวตกขึ้นมาก็ไปหมดเลยนะเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยเนี่ย บ้านยังขึ้นไม่ดีเลยมาเยี่ยมแล้วอะ โคตรรีบอะ มาแล้วอะ ก็ มาเล่นกับน้องๆนักบุญก็ไม่รู้เป็นไงบ้างนะทุกคน ผมก็ไม่เคยมาเล่นกับน้องเขาเหมือนกันครั้งแรก ผมก็มาเหมือนมาช่วยน้องเขาแหละลงต้นเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย เอาไงว่ามันสร้าง มัน ไม่เข้าอ่ะ ผมก็ไม่กล้าเข้าอ่ะ บอกตรงเลย ต่อดูข้างบนเรือ เดินเลาะน้ำมาแล้วว่ะ พยายามจะอ้อมนะ โอ้ยอ้อมทุกอ้อมสุดๆแหมถ้าผมมีปืนมีอะไรสำรองหน่อยผมจะไม่กลัวจะวิ่งใส่เลยเนี่ย ติดไม่มีปืนกลัวเอามาต่อยอดไม่ได้ เอาชัวร์ดีกว่าทุกคน รอจังหวะแบบเน้นๆนี่แหละ นี่ เอามาอีกกระบอก โอเคได้มา3แล้ว ทุกคนยังไม่ทันไรเลย กำลังยิงกับพวกนี้อีกพวกนึงก็มาว่ะ ยังไงดีวะเนี่ย เฮ้ยมาแล้วว่ะ เอาไงเอาไงเอาไงเดี๋ยวบล็อกก่อนบล็อกก่อน สองคนเหรอ เปิดก่อนได้เปรียบอะทุกคน น่าจะสองคน ร่วง ร่วงสอง ซ้ำไปก่อนเลย โอ้โหมันถือยูซี่กันทุกคนหรือไงวะเนี่ย เอ้าลูกหมด ชิป โอ้จบ ลูกปืนหมดว่ะทุกคน โคตรเศร้า กลับมาเริ่มใหม่ทุกคน เหลือปืนกระบอกเดียวอ่ะเดี๋ยวไม่มีอะไรเรียนเลยเดี๋ยวต้องมาหาอะไรเรียนก่อน เอ้าน้อง ปัดโทเอ้ยชื่อไม่ขึ้นไงผม โหนึกว่าได้อะไรแล้วเนี่ยยิงคนฟาร์ม ยิงพวกเดียวกันเองซะงั้น แหละเดี๋ยวก็ต้องมาฟาร์มอะไรกันก่อนนะทุกคนเอาไปเรียนปืนว่ะผมไม่เอาผมไม่อยากเอากระบอกนั้นมาเสี่ยงนะ ก็อยากเอามาต่อยอดอยู่หรอกแต่ก็ นั่นแหละ เอาชัวร์ดีกว่าเพราะว่าจะได้ให้น้องๆเขามาวิ่งแบบเรียนไว้ก่อนเลยดีกว่านะ ไปไม่ทันไรเจอคนอีกแล้ว ยังไงยังไง ยังไงไม่รู้แต่ผมขอกล่องก่อนแล้วกันนะครับ นั่นแน่นั่นแน่ นี่ไงนี่ไง มีปืนนะครับผม นี่เรายิงยากจังวะ ผมว่าผมเล็งโดนนะทำไมมันไม่โดนวะ ช่างมันเถอะตายอยู่ดีนะ
Okay.
เปิดผมก่อนเองนะผมแค่ฟันกล่องนะคุณทำท่าจะฟันผมอะ ผมต้องยิงป้องกันตัวครับผมไม่ผิดนะ แต่ไงก็ตายแล้วผมขอของแล้วกัน ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ปืนมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ข้างหน้าเราเหมือนจะเจอคน เหมือนว่าเขาจะยังไม่รู้ตัวนะทุกคน เปิดก่อนเลยอุ้ยวูซี่เรียบตายคู่เลยว่ะ นี่มีน้องตามมาข้างหลัง วิได้วูซี่มาแล้วว่ะ หมดจะได้ก็ได้แบบงงๆนะครับทุกคน น้องๆแก๊งนักบุญ นี่ได้ยูซี่แล้วทุกคนมา บอกเลยว่าปืนเนี้ยโคตรเถื่อน เถื่อนจัดบอกเลย พร้อมทุกสถานการณ์นะทุกคนช่วงต้นเกม ยิงกันใหญ่ ทันไหมเนี่ยผม ตรงนี้เหมือนจะมีบ้านคนอยู่คนบ้านหนึ่งนะเขายิง airdrop ไปผมเลยวิ่งมาดูกัน แต่เหมือนเขาจะยิงในบ้านอะ คงไปตัดไม่ได้นะ เอาไม้กัน เผื่อได้บวกนะทุกคน นั่นแหละ น้องบวกกันแล้วว่ะ ในนี้มีมะนาวด้วยนะแต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อทุกคน ไม่ได้ใช้ชื่อมะนาวแล้วอะ ใช้เป็นชื่ออื่น ไม่รู้มีใครรู้เปล่า เหมือนไปไม่ทันว่ะ ไม่ใช่ไอ้ที่ไม่ทันนี่คือไม่ใช่อะไรไม่ทันยิงเขา ไอ้ตอนไปไม่มาไอ้ตอนมาไม่ออกมานะแต่พอจะไปมันออกมา เขาจะตามออกมาทุกคนเดี๋ยวเล่นกับเขาซะหน่อยนะ นี่แน่ เหมือนตามออกมาดูแล้วมั้ง เอามาแต่ ลูกซอง เหมือนเช็คอะ อันนี้บอทไหมเหรอ ไปต่อดีกว่าทุกคน เพราะเราคือนักเลงครับ นักเลงต้นเกม มียูซี่แล้วเก๋า ยิงใหญ่ยิงใหญ่เดี๋ยวก่อน อยู่นู่นอยู่นู่น บอกเลยมียูซี่แล้วเก๋านะครับ ระยะกลางนี่ใส่ได้เลย ใส่หมดใส่หมด ทุกคนคราวนี้เจอเป็นแก๊งว่ะ เหมือนจะมี3คนนะทุกคน เดี๋ยว กลัวเอาคนเดียวไม่อยู่นะ <laughs> เดี๋ยวรอน้องๆก่อน รอคนซ้อน มาถึงข้างหน้าแล้วว่ะ เอาเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ ต้องบินเฉยเลย โอ้โห เอ้า โอ้ทิ้งเพื่อนเลย งี้ก็ได้เหรอ ทิ้งเพื่อนเฉยเลย แต่ถ้าไม่ทิ้งก็น่าจะตาย <laughs> น่าจะตายตามเพื่อน <laughs> ผมคิดว่า โดนจังหวะทีเผลอแบบนี้นี่ บอกเลยว่า โอกาสรอดน้อย แล้วก็เป็นนักสู้ริมถนนไปเรื่อยๆทุกคนช่วงต้นเกมเนี่ย กำไรดีเจอคนง่ายได้ของเร็ว ถ้าโชคดีอาจจะไปเจอพวกวิ่งห้องได้บัตรอีก แต่ตอนนี้ของผมเริ่มเต็มแล้วว่ะ นี่ข้างหน้า นึกว่าไม่เห็นนะเนี่ย โอ้โหลูกซองด้วยกะเอามายัดหน้าเลยดิ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาไปใช้ต่อเองนะ ขอบคุณมาก เดินตะเวนไปทั่วนะทุกคน หาตีนไปเรื่อย นี่ข้างหน้ามีคน ตอนแรก อยู่ในท่าเรือไม่เจอนะพอเดินออกมายิงเฉยเลย น้องๆจัดหมดแล้วมั้งเนี่ย ยังมีข้างในท่าเรือ ข้างในท่าเรือคนหนึ่งวะ คนหนึ่งหรือเปล่า ยังมีข้างในอยู่ อ้อมฝั่งนู้นดีกว่า เหมือนเขาจะดักนะทุกคน ไม่น่าจะออกมา เลาะกำแพงไปเลย เสียงใครคานวะ ร่วง เอ้ามีคนหนึ่งนี่หว่า โอ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ร่วง ตายหมดนะทุกคน ขอปืน เอามาต่อยอด บ้าปืนนะตอนนี้ สะสมปืน สะสมปืน กระเกาะ ปืนกระเกาะกระดูก เหมือนของผมจะเต็มแล้วว่ะ แต่มัน เอาไงดีวะ น้องไม่เอาเฉย ไปเก็บดีไหมเนี่ย เหมือนผมเห็นคนอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้ พูดไปนู่นแล้ววะ ไกลไกล ไม่เป็นไร เรายังมี กึ่ง นี่แน่ ร่วง กึ่งนี่กดระยะไกลก็ได้อยู่นะ ผมว่าแรงด้วย ช่วงต้นเกมถ้าใส่เกาะกระดูกมาเอากึ่งยิงกันแรง ก็ล่วงง่ายอยู่อะ อะไรวะ ขอแค่นัดเดียวก็ไม่ได้ เอาเรื่อง เอาเรื่อง ตอนนี้มันก็เริ่มดึกมากแล้วทุกคน คนก็เริ่มน้อยลงไปเรื่อยๆนะ ตอนแรกยังเจอถี่ไปเลย หลังๆเริ่มไม่ค่อยเจอละ เหมือนแบบคงไปนอนกันแล้วอะ ผมว่า นี่ผมก็เดินมานานมันนานเลยกว่าจะเจอคนหนึ่ง กลับบ้านไปเก็บของก่อนดีกว่าวะ ของเริ่มเต็ม เหมือนมีคนนะตรงนั้น ยังไงเนี่ย กำลังขึ้นบ้านหรือเปล่า มันเป็นไม้อยู่เลย
ศัตรูล้มแล้ว
<laughs> ทิ้งทวนก่อนไปทุกคน สร้างบาดแผลเอาไว้ โอ้ยโดนหัวด้วย หนีไปละ ขอนัดเดียวอะนัดเดียวรู้เรื่อง นี่แน่ เหมือนจะเป็นคนเดิมไม่ใช่คนนี้ นี่พิมพ์แล้วนี่ว่า คนเดิมจริงด้วย เรามาเจอคนนะมัน เห็นเขายิงตลอดเลยคนเนี้ย OMG เนี่ย ผมมาเจอบ้านเขาอยู่ เดินมาดักนะ เอ้าน้อง ไปซะแล้ว นี่แน่ แก้แค้นให้แล้วนะ ของผมก็แน่นอยู่แล้วนะทุกคน มาเจออีก เก็บไม่ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวรอให้น้องเกิดแล้วก็มาใหม่นะ เดี๋ยวผมยื้อไว้ก่อน ยังผมดักเขาหน้าบ้านตรงนี้แหละ ผมคิดว่าเขาน่าจะ ขึ้นมาไม่ได้ ทำเลบ้านเขาไม่ค่อยดีว่ะผมว่ามาวางอย่างนี้ คนฝั่งนี้อยู่ง่ายชิลเลย มาอีกแล้ว อุ๊ยยิงติดหินว่ะ คิดว่าจะยิงไม่โดนเหรอ หนีแล้วหนีแล้ว นี่แน่ ดูเขาสร้างบ้านดิ บอกเลยว่าแบบยิงฟรีอีสปอร์ตอะ ของแบบ ของเยอะอะเหลือ อยากเอากลับบ้านนะ เพราะว่า บ้านก็เพิ่งสร้างไง อะไรก็สำคัญแรกๆ เดี๋ยวรอให้น้องมาช่วยเก็บก่อน เสียดายเซตด้วยแหละ ผมอยากได้มีเซตเยอะๆนะ เซตกระดูกเลย โอ้เดินไปล่อป้อมซะอย่างนั้น แล้วเขาออกเลยว่ะ ร่วง แหลกๆหน่วงๆแปลกๆเว้ย น้องมาละ ให้ช่วยเก็บนะ เราขี้งกนะต้องไปเก็บของกลางถนนด้วย กลัวเขายิงหัวแตก นั่นแหละเปิดประตูแล้ว อันนี้ร่วงว่ะ เอา รีบเก็บรีบเก็บ รีบเก็บรีบไปรีบเก็บรีบไป <laughs> มีจังหวะตาย ไปดีกว่า คนยังไม่ทันไรเลยมีคนมาเยี่ยมแถวบ้านว่ะ ชื่อขึ้นนะ ชื่อไม่คุ้นเลยอะ เนี่ย ร่วง นี่ชื่อนี้แหละ นี่แน่ ได้กลเบามาเพิ่ม ไม่ได้ยาด้วย โอ้ยบัตร โอ้ยบัตรเยอะจังวะ โอ้ยแต่บัตรฟ้าบัตรม่วงครบเลย อ๋อชิลดิ โอ้ยหาตั้งนานไม่ได้ มาได้ที่บ้านหน้าบ้านตัวเองว่ะ อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ เดินหาทั่วแมปเลยไม่ได้ คนน้องๆก็ชวนมาเลทนะทุกคน ผมเห็นว่า ก็ไม่มีอะไรเห็นบ้านนี้มันไม่ยอมทำอะไรสักทีก็เลย มันเลทกับน้องๆดูนะน้องเขาอุตส่าห์ขับระเบิดมาละ เดี๋ยวดูซิข้างในจะมีอะไร ยังไม่พังอีก มีเตาเดียว โอ้อนาจใจ คุ้มไหมเนี่ย คุ้มกับระเบิดที่เสียไป ระเบิดใหญ่ระเบิดใหญ่ เอาเราก็ระเบิดบิวไม่ได้ เหลือระเบิดอันเดียวอีก โอ้โห ไม่พอสักงั้น โอ้จบแล้ว คนเบายิงไม่เข้า ไม่ได้วะ กระสุนไม่พอ เป็นว่าจบแต่เพียงเท่านี้ทุกคน <laughs> เลดบ้าน ไม่มีอะไรนะ บ้านเล็กๆ ไปดีกว่า เหมือนจะไม่ค่อยได้อะไรวะ คนเมื่อกี้มันมีคนพิมพ์ท้ามาในกลุ่มในเขาเรียกว่าในโลกอะ ใส่พิกัดไปเลยนะทุกคน ผมก็เลยลองวิ่งตามมาดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้จริงเปล่า เนี่ยข้างหน้ามีคนว่ะ กึ่งด้วย นี่แหละ คนนี้แหละ ชื่อนี้แหละ คนนี้เลย พิมพ์เรียกให้พิกัดมาเรียบร้อยนะ น่าจะเป็นพิกัดบ้านตัวเองเลย แสดงว่าเขาน่าจะอยากบวกอะไรประมาณเนี้ย อยากยิงเลยมาก ผมว่านะ ดูทรงอะ ลงมาก่อน ของเต็มละ เหมือนเขาจะเล่นแต่บนบ้านว่ะ ผมอยากให้เขาลงมาหน่อยนะ อยากได้ปืน ไม่โดนเลยว่ะ ตอนแรกมายิงมะนาวตายนะคนเนี้ย แล้วก็มาแบบอารมณ์แบบขอบคุณสำหรับของอะไรอย่างเงี้ย กวนอะ เหมือนเขาจะเล่นแต่บนบ้านนะทุกคน แต่ผมว่าผมถอยลงไปอีกหน่อยดีกว่า เหมือนจะได้ผลนะ ออกมาละ นี่ นี่ไง ต้องออกมาไกลๆหน่อยถึงจะยอมลง ไม่งั้นไม่ลงจริงๆไอ้นี่ มาอีกรอบ ฟาร์มอะครับ ของเต็มแล้วอะ เดี๋ยว ทิ้งของไม่ใช้ก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ เคาะใหญ่เลย ไอ้พวกนี้ โหโดนหัวดิ ยิงยากเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่โดนง่ายๆเนี่ย หัวโผล่นิดเดียว โดนไปดิสองนัด เจ็บนะนั่นน่ะ ร่วงไปดี 3 นัดติดเลยว่ะรอบนี้ ทิ้งความหัวร้อนไว้ให้ที่บ้าน โอเคก็จบลงไปแล้วนะครับผมที่ผมลงไปเล่นกับแคนน้องๆนักบุญนะ ก็ผมมีเวลาว่างแค่วันเดียวทุกคนก็เลยลงไปเล่นกับน้องแค่วันเดียวนะ ก็ถ้าโอกาสหน้ามีโอกาสอีกก็อาจจะไปเล่นกับน้องเขาอีกนะทุกคนอาจจะมาทำคลิปกับน้องร่วมกับน้องอีก โอกาสหน้าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม มันจะได้แจ้งเตือน เวลาคลิปใหม่ๆมันมาอะไรประมาณนี้นะ ส่วนคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับผม คลิปต่อไปแต่ผมจะไปทำอะไรก็รบกวนติดตามเหมือนเดิมนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ